เอาแล้วนะครับผมนะวันนี้ก็นะครับเห็นอยู่ตรงนี้ไม่ต้องแปลกใจเลยเพราะว่าผมจะมาจับมินิริวหรือว่าดราก้อนริวอะไรต่างๆนะครับนะซึ่งตัวนั้นนะครับมันเกิดอยู่ที่ประมาณ 1.99% แล้วก็ 0.55% นะครับแม่งถือว่าเกิดยากมากอุ้ย อู้ นี่มันกระดอสแบบ อะไรวะแค่นั้นนะฮะแหมเป็นเมกาซึ่งนะครับวันนี้ก็เปิดรายการก่อนเลยดีกว่านะครับนะวันนี้ก็เข้าสู่เกมของ Minecraft โปเกมอนกันอีกแล้วนะครับนะก็วันนี้เรามาจับดราก้อนริวนั่นแหละนะ <laughs> นะครับอ่าฮะซึ่งวันนี้เราก็อะไรวะนะซึ่งปิด shader หน่อยเลยละกันนะเพราะว่ามันต้องลงไปด้านใต้นะฮะด้านใต้ตรงนี้นี่นะเพื่อหาดราก้อนริวหรือมินิริวหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราเป็นเป้าหมายเว้ยซึ่งนะฮะเราต้องอย่างแรกเลยเว้ยนะเราต้องมีประตูนะฮะกับการที่เราต้องลงไปข้างล่างนะเพราะอะไรเหรอเราต้องไปหายใจด้านใต้ยังไงล่ะครับ นะฮะโอเคนี่ได้มา6 บานเว้ยนะแล้วก็ต้องลงไปข้างล่างเลยลำบากที่บ่ายเลยเว้ยทุกคนนะ เพื่อหามินิริวดราก้อนริวตัวเดียวเองแค่ตัวเดียวนะซึ่งนะครับไม้ที่ผมหามาอย่างยากลำบากของ ที่หาไอ้ part ก่อนนะครับแม่งอย่างยากเลยเวนนะ หายากเลยมืดมืดมากเลยทุกคนมืดมืดแบบคิดว่าแบบไหนน่าจะมองเห็นชัดกว่าทุกคนอย่างนี้หรือว่าอย่างนี้วะ สำหรับผมนะ อย่างเงี้ยหาง่ายกว่าวะนะโอเคต่อไปก็แค่ทำเป็นวางประตูเรื่อยๆนะไม่ต้องสนความสวยงามเพราะว่าเราอยู่ใต้น้ำ <laughs> น้ำมันมืดแบบมืดมากเราไม่มีพวกน้ำยาหายใจใต้น้ำหรือ เสียงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงอ๋อแมวน้ำในเวท เราไม่มี torch หรืออะไรเราไม่มี glowstone นะครับซึ่งนะครับขอไปดู glowstone เนี่ยเดี๋ยวนะ ขอ save ก่อนขอ save ก่อนตรงนี้ ลืม save นะฮะโอ้โหผมก็ไปสร้างมาหลังไมค์นะเพราะว่าไม่อยากให้เสียเวลานะต้องมุดลงอะไรลงขึ้นลงอะไรนะฮะลำบากเวลานะแล้วก็ยืนตรงนี้เลยแล้วกันนะแล้วก็ save แม่งเลยเป็น deep แล้วกันนะ deep deep อ่าฮะ นี่สีช่างมันนะครับเราปิดอยู่แล้วเว้ยโอเคเรียบร้อยนะฮะแม่ต่อไปก็ เดี๋ยววะนิดนึงนะขอดูก่อนว่าเผื่อมี glowstone สักอันสองอัน glowstone หนึ่งอันโอเคเอามาทำไมวะหนึ่งอันต้องการโอเคหนึ่งบล็อกกับหนึ่งบล็อกหนึ่งบล็อกโอ้โหขาด เฮ้ยเสียงอะไรวะเจอเกตหนูสิวเนี่ย <laughs> โอเคนะก็ คาประตูไว้หมดซะแค่นี้แหละ15 บาทโอเคเราก็จะได้เดินแบบ Affinity นะฮะ โอเคได้เรียบร้อย อาหารพร้อมอะไรพร้อมไปดีกว่าไปที่ Deep Ocean Deep Ocean จะมืดแล้วว่ะ หลังจากที่ผมอ่านมาเลยครับนะมันจะเกิดตอนเช้าตอนกลางคืนตอนใกล้มืดแล้วก็ตอนใกล้จะสว่างนะครับ ซึ่งตัวว่ายน้ำเรามีปะวะ นะกิเนกระดอสนี่ ตัวแม่น้ำเร็วเดียวของเรา อันนี้มันว่ายน้ำได้วะ น่าจะได้นะแต่ผมไม่เอาแล้วกันนะว่ามันเพราะความมั่นใจของผมอยู่ที่ กระดอสหมดแล้วเว้ยนะ เตียงนอนอยู่ไหนวะอ๋ออยู่นี่นี่ นะฮะหวังว่ามันจะเกิดในผมนะฮะมินิริวดากอนริวนะครับนะแต่ part หน้าผมน่าจะไปจับลูคาริโอกันนะฮะ แหมลูคาริโอหรือว่าลีโอลูนะครับน่าจะมีเกิดถ้าเกิดเราได้มินิริวดากอนริวในนี้ก่อนละกันนะนี่ไงว้าว สุดยอดนะแน่นอนว่าเราว่ายทันแน่นอนนะฮะแม่ถ้าเกิดมันเกิดขึ้นมาเนี่ยถ้าเกิดมันเกิดเนี่ย <laughs> นะพูดแบบว่าคำกลวมๆซับซ้อนเล็กๆน้อยๆนะฮะ อยู่ที่ Deep Ocean ขอเช็ค spawn ใหม่รอบหนึ่งนะฮะเผื่อตาฝาดนะเผื่ออาจจะตาฝาด เด้งสิ เด้งฮัลโหล ที่นี่มันไม่มีซิกาเซลเกิดนะครับ ถ้าเกิดคงแม่งจะเกิดอยู่ที่ด้านใต้นะนี่ 2% โอ้ดีอยู่ นะครับร่างแรกนะฮะ บอกว่าดราดาอะไรนะมันอ่านว่าดราติ ลาตินี่ดราตินี่ดราติ ดราตินี่หรือ รอต่อไปนะฮะแม่ก็ทำได้แค่รอนะครับกับซีรีส์นี้เฮ้ยนี่ไอ้นี่ไอ้สองตัวนะฮะสองตัว เวล50มาสิ ขวดธรรมดาไป ขวดหรือเตะนี่แหละสักอย่างหนึ่งนะฮะสแกรสแกรอะไรสักอย่างหนึ่งนะซึ่งนะฮะเลเวลต่อไปเพื่อวิวัฒนาการผมไม่รู้ว่ามันต้องใช้เวลเท่าไหร่นะฮะแต่ก็คงน่าจะใกล้แล้วมั้งฮะสำหรับตัวผมนั้นคิดว่าน่าจะใกล้แล้วโอเค Ultra Ball เลยละกันล่ะยังไงเราก็จับได้แน่นอนนะครับ Ultra Ball ติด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 โอ้โหเบนนี่ เพราะผมตัวนี้มันไม่มีตัวไม่มีท่าตีด้วยส่วนอันที่อันหนาที่สุดใน3โลกที่มันไม่มีท่าตีเลยนะฮะแม่ดราก้อนริวมินิริวผมชอบเรียกว่ามินิริวนะฮะโอเคนะผมเรียกทุกร่างว่าเป็นมินิริวหมดอะแม่งน่ารักดี หรือว่าดราก้อนไนท์นะดราก้อนไนท์ เน่งเน่งกี่ปึ๊กเนี่ยโอ้โห ดื้อแกเนี่ยดื้อโอ้โหเกิดที่มันเกิด2ตัวเลยร่างแรกกับร่าง2นะครับนะร่าง3แม่งน่าจะเกิดบนท้องฟ้านะครับบินไปบินมานะครับผมนะ นี่ผมมาสร้างเอาไว้ทำไมเนี่ย นะอุ้ยได้ละจริงๆนะผมมาสร้างเพื่ออะไรวะสร้างปุ๊บแม่งเกิดปั๊บเลยเวน หลาดาบาหลา แย่ว่ะโอเคนะฮะเราเก็บไอ้นี่ไปเลยดีกว่ากระดอสแล้วก็เอาไม่ได้ดิวของเราออกมานะฮะแหม่ชมเชยชมกันดีกว่าเอ็ดเก้ยังสวยเลยทุกคนเนี่ยยังสวยเลยนี่มา โอเคนะฮะขออนุญาตใส่ shader ก่อนเลยละกันนะฮะแม่ อ่าฮะโอเคนะครับผมนะทุกคนถือว่าลื่นใช้ได้เลยแล้วกันนะครับเพราะว่าผมปรับอยู่ประมาณ2 ถึง 4นะฮะแม่งเนี่ยพอปรับ4ปุ๊บแม่งแหลกเลยนะฮะแม่ก็นะฮะแม่มันแหลกเพราะว่าคอมกากเลยแหละประเด็นนะฮะโอเคช่างมันดีกว่านะเราไปเก็บเวลกันดีกว่านะฮะ ซึ่งที่นี่เราจะเก็บเวลนะแน่ๆอยู่แล้วนั่นก็คือที่ไหนวะ ที่ไหนวะขอหาป่าเวทมนต์แป๊บเนี่ยโอเคนะครับมันมีที่เกิดอันนี้มันจุดเกิดของลูคาริโอหรือว่าลีโอลูนะครับนะประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นี่แหละนะจำได้คือแน่ๆคือมีเกิดอะนะน่าจะประมาณ 1-2% มั้งฮะน่าจะไม่บรีดนะนะโอเคแล้วก็ เรามาเก็บปัชโมงเราไปดีกว่า เป็นตัวมันตัวเย็นไปแล้วนะ แล้วก็เอานี่ออกมาซะแล้วก็น้อย มีท่าอะไรบ้างเอ่ยนิสัยโอ้แย่มากถือว่าแย่มาก แย่สุดๆไปเลยแต่เราก็ช่างมันดีกว่า Dragon Tail โอเคมันเอาไว้เล่นนี่เฉยนะฮะเล่นคนเดียวนะฮะที่ผมเคยพูดไปเรื่อยๆนะครับว่าทำไมถึงไม่เอาตรงสายอะไรงี้นะครับเพราะว่าเราเล่นคนเดียวเว้ยไม่ได้กับคนอื่นเว้ยโอเคนะฮะทุกคนโอเค ปืบเขาว้าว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 มานี่มานี่ดิมานี่ดิพวกเวนมานี่ดิ Dragon Tail ตรา แตก ไปแตกไปโอเคนะฮะ ขออนุญาตใช้2พอแหลกชิบหายเวนแล้วก็โอ้ยเสียคอสวยแล้วก็ใช้เก็ตโคงาเก็บเวลไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่ามันแชร์ XP all อยู่แล้วนะครับโอเคแล้วก็ซีแกคอมา ปริงเราได้มากี่อันแล้ววะ44 อันแล้วนะครับใกล้ถึงความจริงแล้วน่าจะไม่เกิน50 part น่าจะถึงแล้วมั้งเผื่อ40แล้วมั้งเนี่ย <laughs> นะคิดว่าได้แต่ประมาณ40 part น่าจะถึงแล้วมั้งนี่20วะ วันเนี้ยผมบอกเลยว่าต้องได้แหละว่าการวิวัฒนาการร่าง ของมินิริวของผมนะบอกเลยเวล7ไม่เอาครับผมไม่เอาครับ มันก็จะลอยเกินไปอะครับนะโอเคโอเคโอเค เราจะเอาแค่ตัวเวลแบบว่า top top tier เส้น20ขึ้นไปหรือ15ขึ้นไปมันก็ไม่ค่อย top หรอกแต่มันดีกว่าไม่มีอะไรเลยแล้ว โอ้ย25สวยไอซีบีไมเนี่ยมันอย่างไรมันก็ได้เวลมาหน่อยหนึ่งได้เวลวะ off on on นี่เฮ้ยก็ on อยู่แล้วไม่ใช่เหรอวะทำไมวะทำไมนะเขาลอง test กันเวล7มา test ขึ้นปะวะ เวลขึ้นปะวะทุกคนเวลขึ้นปะวะแล้วก็ริวผมเนี่ยนะเราจะลองจำขีดเอาไว้นะฮะขีดอยู่มาตรงนี้ ตรง R ตรงตัว R นะไม่รู้ว่ามันจะขึ้นหรือเปล่านะรอหาตัว เรื่องสูงๆเนี่ย โอเคนะฮะได้ลองดูซิ ตัว R อยู่เดิมเหมือนเดิมแม่ตัว R เหมือนเดิมโอเคนะฮะเราใช้ตัวเดิมนี่แหละนะแล้วก็สแลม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  easy dude นะฮะ4ไม่เอาเสียเวลานะฮะทำให้ผมเสียเวลาไม่แต่มันฮิวได้วะบ่อเนี่ย ทุกคนก็คือบ่อที่มัน เป็นบ่อน้ำอ่ะ ลงไปดิลงไปอีเวนลงไปลงไป เฮ้ยฮิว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 ทุกคนฮิวฮิวโอเคชอบชอบชอบแหมไม่ต้องไปโปเกมอนเซ็นเตอร์แล้วโอ้โหบอกเลย <laughs> แม่ตัวไหนใกล้ตายก็ยัดใส่เรื่องเลย <laughs> ง่ายๆนะฮะ หรือว่าเป็นวิธีทางเลือกที่คิดดีจริงๆเลย น่าประหยัดเวลาด้วยเลยนะเฮ้ยเดี๋ยวช่วงวิ่งตัวอะไรวะช่วงวิ่งคุ้นๆอย่างเงี้ยเนี่ยแล้วก็เลด ไปอีกสักรอบนึงแล้วก็เลด ชวิ่งวิ่งชวิ่ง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  เวล up เหรอโอเคแสดงว่ามันแชร์ IP กันนะฮะเซราล่าผมไม่ up แล้ว โอเคแล้วอ๋อไอตัวนี้เองอยู่สีเขียวนี่เองโอ้ มันไหลแล้ว <laughs> หายากกันดีๆอ่ะประเด็นนะแต่คือแม่งหายากหน้าดอนนะฮะแม่งน่าจะประมาณ20ครั้งอะไรอย่างงี้เอ้ย ดีนะที่มันไม่ตายถ้าตายนะแตกบอกเลยว่าแตกดีนะที่มีรองเท้าช่วยหน่อยหนึ่งนะฮะ ชอบมากเลยตัวนี้เป็นตัวโปรดผมแล้วตอนแรกนะจริงๆนะหลังจากที่ไม่เคยเป็นตัวโปรดผมมาก่อนเลย นะฮะโอ้โหค่อยๆหลบ นึกว่าจะแตกแล้วแม่ เก็บไปก่อนโปเกมอนตัวนี้เก็บไปแล้วก็เอาดราก้อนริวหรือเกตของงามาฟาร์มดีกว่าทุกคนผมคิดว่าน่าจะเอาเกตของงามาฟาร์มไปไหนน่าจะง่ายสุดแล้ว ไม่ต้องเสี่ยงด้วยว่าจะสู้ไหวไหมเพราะมันต้องเวล80อะครับน้องๆสู้ได้อยู่แล้วนะ เมื่อไหร่มันจะมีโดคาริโอเกิดวะ เฮ้ยเราลงไปฮิวกันดีกว่า นี่เลือดเต็มแล้วโอ้ easy จริงนะนี่มันโกงจริงเลยถ้าเกิดเราไปท้าสู้แบบว่า PVP นี่เราเอาน้ำนี้ไปถือว่าโกงใช้ได้ถือว่าไม่มีวันตายเลยก็ว่าได้นะถ้าเกิดเรามีชุดเกราะเพชรธรรมดาโง่ๆหรือเหล็กอะไรธรรมดานะฮะทำให้เราไม่ตายแล้วถ้าเกิดเรายืนแช่อยู่ในน้ำศักดิ์สิทธิ์นี่มันไม่ใช่นะ <laughs> นี่มันบ่อน้ำธรรมดาเฉยๆนะอ่าฮะมันคือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะ ที่เทียงนั้นจะมีซือคุณอยู่ป่าวะที่ไหนมันอุดมสมบูรณ์ต้องย่อมมีสามเทพหมาอยู่ใช่ไหมทุกคนใช่ไหมไอ้ นั่นอ่ะไอ้ซือคุณอะไรเงี้ยนะฮะน่าจะอยู่แหละนะตามแอ่งน้ำบ่อน้ำอะไรทุกอย่างนะฮะ นี่เหรอวะ ตาฝาดตาฝาดนะครับเมื่อกี้ผมตาฝาดเหมือนเห็นอะไรเขียวๆวะตาฝาดเลยนะใส่ shader แล้วมันตาฟัดเฮ้ยเรื่องอะไรวะ20อ่ะ สวยสวยโอเคสวย นะฮะแม่โอเค ลามหาเสียคอต่อไปเรื่อยๆนะแล้วก็หาตัวที่แม่ง ทำให้ โอเคผมรู้แล้ววิธีไปฟาร์มนะง่ายๆนะฮะไปบ้านเราจบเลยแค่นี้ นะไปฟาร์มเวลน่าจะมีอยู่เยอะเลยอ่ะนี่ไงมาถึงก็เจอแล้วนี่ไงนะเวล11มาดีสู้หมดนะอย่างนั้นมันก็คือเวลแล้วกันเนาะขอเวล10ขึ้นนะ แบบไม่โลภมากเลยขอเวล10ขึ้นนะ ว่ามันที่เหลือมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับมีบอสปะวะตีบอสแม่งเลยนะฮะบอสไม่ได้เวลดีอยู่นะโอ้ซิมบ้าซิมบ้าซิมบ้าแป๊ก เอาไว้ทำยาได้แต่เราไม่ได้สนใจนะฮะแม่เรายังไม่ได้ลงหา อะไรที่มันสำคัญสำคัญอย่างเช่นไคโอก้าหรืออะไรยังไงนะฮะอุ้ย สวยเจอเยอะจริงๆเลยชอบชอบชอบเยอะจริงๆเลยเยอะจริงๆเลยเดินทุกๆก้าวเนี่ยมักจะเจอความสำเร็จเสมออะไรเงี้ย แม่อุ้ย อุ้ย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 เวล7เหรอเวล7มา แจ็ค เบอร์รี่ นี่เวลอะไร20โอเคได้ มันไม่ค่อยเห็นเวลนะมันแสงสะท้อนแล้วนะดอกแต่ดอกไม้ไงวะก็ดอกไม้กับเบอร์รี่ เบอร์รี่อะนะเบอร์รี่ เฮ้ยดีเวล20สวยเฮ้ยทำไมมันยังไม่มีวัฒนาการวะตัวเวล20แล้วนะหรือว่ามันต้องการเวล26ว่ะ นี่ของดีเก็บไว้เก็บไว้ทั้งหมดนะถึงเราจะไม่ค่อยใช้กระเป๋าแล้วก็นะเรามีบ้านแล้วอะครับถือว่าเป็นบ้านเหรอวะทุกคนนะเป็นบ้านนะ โอเคนะถือว่ายังเป็นบ้านแล้วกันนะบ้านเล็กๆน้อยๆนะฮะแม่ เก็บไปเก็บไปนะฮะเก็บไป สวย เอื้อเอื้อเอื้อ แม่ต่อไปอยากให้ผมจับตัวอะไรบอกกันได้นะครับนาลูคาริโอริโอรุหรือ ตัวอะไรวะผมคิดอยู่นะว่าจะจับตัวอะไรต่อเลยวะนี่นกบินเข้าถ้ำเฮ้ยไปอีกมิติหนึ่งไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยออกมา <laughs> อยากให้ผมจับตัวอะไรก็บอกกันได้นะครับ นะ เพราะตอนนี้ผมก็เริ่มตันแล้วว่าไม่รู้จะจับตัวอะไรนะต้องหา inspiration จากตัวอื่นมาด้วยตอนแรกกะว่าจะจับมาชาโดว์เลยนะลืม เลยวัฒนธรรมของช่องเรานะครับนะวัฒนธรรมเลยเว้ยหลักๆเลยเว้ยนั่นก็คือไอ้นี่เว้ยอันเดียวนะฮะอันเดียวเดียวเลย นะฮะ โอเคแล้วก็ survival โอเคแล้วก็ขุดแม่งโอ้ว้าวตัวนี้น่ารักเว้ยน่ารักน่ารักน่ารัก ฆ่าทิ้งไปนะฮะ ร่างแรกอะนะ ร่างแรกมันเอาหอยของเนี่ยอะไรว่าหอยที่มันติดตรงหน้าอกมาการได้ทุกสถานะเอฟเฟกต์เลยเว้ยในการ์ตูนนะฮะผมไปจำได้ผมเคยดูโปเกมอนสุดโกง แต่พอมันไม่มีหอยแหละแบบว่านะจบเลยนะบอกเลยนะเฮ้ยตัวอะไรเงี้ยแคทก็แย่ละ มาเวล32กับเวล32ไม่เข้าในสแลชเข้าแน่นอน โอ้ dark gem เอามาทำไมเอาทำไม ผมไม่ได้ต้องการอาหารพวกนี้เลยมันไม่ค่อยดีต่อสุขภาพอะครับผมกิน potato ดีกว่าอ้วน <laughs> เฮ้ยมันไม่อ้วนนี่มันเราเอาแบบว่าอะไรเอาถ่านธรรมดาธรรมดาของเราไปเผา นะนอนต่อนะฮะแม่ โอเคแล้วก็แป๊บนึงนะขอทำนะนี่ก่อนนี่ แล้วก็เอานี่ไปนี่ซะปืบ diamond มา17เม็ดแล้วก็ปืบมานี่ซะ หาแร่ง่ายจังเลยอะครับน้องๆขอแค่มี mod อันเนี้ยเราก็หาแร่ได้ง่ายเลยเว้ยนะ เก็บไปแล้วก็เก็บไป นี่ออกมาซะไม่รู้ว่าคาประตูมาทำ หาอะไรดีวะประตู ยังไม่มีวัฒนาการอีกเหรอมอยมอยมอยอะไรแม่ โอเคโอเคโอเค เฮ้ยสกายเคาะไว้มีเซราด้าเกิดไหมจะได้ไปฆ่าทิ้งนะฮะเอ้ยถือว่าจับดีเพราะเซราด้าตัวที่เรามีอยู่เนี่ยนะฮะมันกระจอกเกินไปเว้ยนะฮะ มันไม่มีท่าอะไรที่เกี่ยวกับสายฟ้าอะไรของมันเลยเว้ย นะก็เลยแบบว่าต้องเปลี่ยนถ้าเกิดมันเกิดอีกนะแถวบ้านเราเนี่ยนะฮะถ้าเกิดมันเกิดหลังไมค์ผมก็คงจะได้ไป จับมันละมาแม่ถ้าเกิดมันเกิดอะถ้าเกิดมันเกิดอีกแยะ นะ แตก ไอ้เนื้อเน่ามาทำไมวะเด็ดอะไรวะลาตาต้าลาตาตุยหนูผมเรียกว่าหนูแล้วกันจบ นะฮะแม่ มันไปกินอะไรมาหรือเนื้อเน่าสกปรกหนูสกปรกอะ ฮะเป็นหนูสกปรก วันนี้ จะได้กลายร่างไปเลยเอ้ยโอ้โห เยี่ยว่ะ รู้สึกว่าน่าจะผ่านไปหลาย part เลยนะฮะถือว่าตอนนี้ผมเก็บไว้ทำทีมแน่นอนนะครับนะก็เร็วอะไรของผมนะฮะโอ้ยเมื่อกี้เหมือนแม่งจะท้าสู้เลย เฮ้ยขนมปังอาหารเกรดเอแม่ขนมดี ก็แน่ เวล11จริงเหรอทีมันต้องเวล50ไม่ใช่เหรอวะในไอ้ตัวนี้นะฮะ แล้วผมจำผิดป่าวะ50อะไรเงี้ยนะ50 40อะไรเงี้ยมันไม่ใช่เหรอ <laughs> เฮ้ยสตราลีดอกแครอทจิ๋วเลย นะ <laughs> เอ้ย ไม่มีอะไรก็น่าสนใจเลยนะฮะแหมต่อไปใน part หน้านะครับเราจะไปจับไอ้ตัว ลูคาริโอกันแล้วกันเนาะพูดมา3รอบแล้วแหมการลืมนะฮะการลืมกันตัวผมลืมนี่แหละแหมนะพูดต้องย้ำๆอีกสักครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยนะฮะถึงจะจำได้ไง ลาตาต้าไหนวะ ไหนวะในเวลดีนะลาตาต้านะ ร่างสองนะระดับร่างสองขึ้นไปนะได้เวลดีนะ เนี่ยว่าอยู่ไส้อ่ะอยู่ไส้ อยู่ไส้ นี่ตกถ้ำเลยไงล่ะ แล้วว่า ไม่เห็นตัวหนูสกปรก นี่ไงโอ้โหตัวเล็กนิดเดียวไม่เอาแล้วกันนะดูปุ๊บแม่งเวลร้อยอะไรเงี้ยนะรู้เรื่องนะรู้สึกว่าบอสโทเทพอะไรมันไม่ค่อยเกิดเลยวะ รู้สึกว่าดูการปรับของผมแม่งก็หายไปเรื่อยๆนะการปรับไอ้ raid boss เนี่ยเหมือนมันไม่ช่วยเลย raid boss อะนะจริงๆ นี่แน่ เฮ้ย รู้สึกว่ามันไม่มีตัวอะไรเกิดจริงจังเลยเนี่ยนะ เกิดก็เกิดน้อย เฮ้ยตัวอะไรวะ แล้วถ้าเวล2โอ้โหสุดยอดเลยเอเคเวล2ไม่ได้ต้องการอะไรเลยรู้แล้วผมต้องจับไปตัวอะไรไว้จับโฮโอนะครับนะไปจับหวนคืนสู่โฮโอนะครับนะซึ่งแน่ๆอาจจะมีแน่ๆนะครับต้องมีอยู่แล้วนะฮะโฮโออยู่ใน list ของผมอยู่แล้วโฮโอกราดอนลิซาดอน อะไรก็แล้วแต่นะครับได้พวกเทพผมคงน่าจะจับไปเกือบหมดนะครับพวก มอนเทพหรือที่แม่งขึ้นด้วยการ spawn นี้ น่าจะเกือบหมดทุกตัวหรือว่าหมดทุกตัวก็ว่าได้นะครับโอเคนะเอ้ยไม่แต่ผมสงสัยว่าถ้าเกิดทำ lucky block อ่ะมันมีสิทธิ์ได้ไคโอก้าป่ะวะทุกคนมันมีสิทธิ์ได้ไคโอก้าหรือกราดอนอะไรพวกนี้ป่ะวะทุกคน แล้วนึงนะขอลองเช็คสภาพดูก่อนนะมันต้องใช้อะไรยังไงวะลืมแล้วไม่ได้ craft นานเนี่ย นะไอเนี่ย lucky block โอเคแล้วก็ต้องใช้ dispenser นี่ปึ๊บแล้วก็ ขอลองนะขอลองนี่เรามีอยู่แล้ว ปึ๊บก็ให้แล้วก็เหล็กเทองเศษทองแล้วก็ทำ lucky block ซะ lucky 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 ทำเองก็ได้วะนะวะเอ้าเครื่องหายเครื่องเราหายไปไหนผมเก็บผิดอันเหรอช่างมันช่างมัน นี่ไอ้7ก้อนโอ้โห ถูยากก็เนี่ย7อันเนี่ยแม่ โอเคนะฮะเราเหลือนี่อยู่ในเรือวีเพชรเนี่ยผมคิดไว้แล้วไงว่าเราต้องมีเพชรไว้แม่เราทำแม่งให้อันหนึ่งสัก100ไปเลย นะฮะแม่ อันนี้ไม่ต้องกลัวนะครับเพราะมันเป็นแค่บั๊กตอนขึ้นแสดงผลเฉยๆนะครับเรา ยังไงเราตอนเราออกมามันก็แบบว่าอะไรเหลืออยู่แค่ไม่กี่อันเนี่ย19อันนะฮะแม่โอเคนะทุกคน ถือว่าโกงปะวะทุกคนคงจะไม่ละมั้งเราคราฟเองทำเองหมดทุกอย่างเลยนะ ลืยืนด้วยลำแข้งของตัวเองอะครับ <laughs> น่าด่าจริงๆเลยโอเคนะครับเราจะไปเปิดไอ้ตรงไกลๆเลยแล้วกันนะไกลๆไปเลยอะนะเดี๋ยวแม่ง เกิดภัยพิบัติอะไรอุกกาบาตตกลงมาชนโลกแตกตายเนี่ยนะครับเราเปิด lucky block ธรรมดาก่อนเลยแล้วกัน นี่นะนี่นะนี่ไงนะที่ผมพูดเนี่ยนะ lucky นะเว้ย lucky แต่แม่งในเนี้ยไม่มีหาเลยนะฮะ lucky บวก100เลยนะ นี่เปิดเฮ้ยโซโลอาร์กว่ะเฮ้ยโซโลอาร์คเฮ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ มีเลเวลบอลวะไม่มีว่ะ โซโลอาร์คเอาไว้สะสมได้นะฮะเผื่อผมเอาไปทำร่าง3สุดหล่อเท่ร่างแรกแม่งก็เท่นะบีจงอยอ้าวติดเหรอ ติดง่ายจังวะโซโลอาร์ค attack โอเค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 เก็บไปเวนเก็บไปเราไม่ได้เล่นโซโลอาร์คนะครับ นะไปรู้สึกได้ดีไหว lucky บวกเฮ้ยเซนาลาเกิดนี่ไงเซนาลาอยู่แล้ววะกูรู้จะฆ่ามึง <laughs> แย่แล้วหยอกหยอกนะครับนะเราจะไปจับมันดีกว่า ไหนวะ อยู่ไหนวะอยู่ไหนมันอยู่ไหนดีกว่าเราอยู่โซนนี้นะครับมันน่าจะไม่เกิดไกล นี่สำคัญสำคัญมากสำคัญนี่แน่โอ้โห ขยะอะไรนี่เกลื่อนเต็มไปหมดเลย นะว่า นี่นะว่าน่าอยู่ฝั่งนู้นนะครับเฮ้ย นกกระสานกกระทุงเหรอนกกระทุงที่แม่งแดกนีโม่อะ แหมใครเคยดูดีโมก็น่าจะรู้ๆกันอยู่นะครับแต่ว่าวันนี้ว่า มันคนละตัวกันแหมมันคือนกกระทุงนะ กระทุงละมั้งกระทุงหรือกระสาก็แย่แล้วมันนกที่แม่งอยู่ตามมันนะวะเกาะตามทะเลอะไรเงี้ยแถวดิสนีย์นะเฮ้ยมันเกิดปัญหาเลยยอดนูนวะยอดดอยอะฮะมึงเป็นผู้สูงส่งจากไหนเฮ้ยมึงอะ ไอเวนเซลล่ามาเจอหน่อยดิกับเซลล่าเดี๋ยวฮะ1-1เซลล่าป่ะเวนวันนี้ดีวันนี้ดี ควรธรรมดา ดูกันดูว่ามันมีท่าอะไรบ้างเอาไม่ต่อไม่เตะไม่ต่อยอะไรเนอะ ท่าอะไรวะท่าอะไรวะผมมองไม่ทันวะผมมองไม่ทันวะ อะไรไม่ทันแล้วช่างแม่ละกันนะจับมาก่อนเลยละกันแต่อีกสักคิดหนึ่งจะตายเฮ้ยทำไมเลือดเราขึ้นวะ มันท่าเฮ้ย Thunder Punch นี่ไงเอามันมีท่าที่เราต้องการด้วยนะเนี่ยแหมงงมากเลยทำไมมันขึ้นไปอยู่ข้างบนไว้เวีย ที่ดีๆข้างล่างก็มีเยอะแยะนะเดินอ้อไปข้างไกลเลยนะผมนะแม่ ถือว่าเกิดง่ายอยู่เวลาที่แม่งไม่ได้ต้องการเนี่ยเกิดง่ายอยู่ เราจะ run ทำไมล่ะไม่ต้อง run ไม่ต้อง run อ๋อเมื่อกี้โอ้โหตกใจเมื่อกี้ผมนึกว่ากด run มันใช้ท่าฮิวเลือดให้ผมใช่ไหมทุกคน นะเพราะผมไม่ได้ใส่ท่าอะไรให้ผมไม่ได้ใส่ของให้เซราล่าเลยเว้ย นะน่าจะเป็นทำนองนั้นนะฮะเฮ้ยยากเย็นยังเว้ยเฮ้ยแม่ตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บอีกทีหนึ่งโอ้โหไอ เดี๋ยวเลือดเพิ่มเลยถือว่าดีเรื่อยๆเลยนะแต่ผมก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ นะ นี่เนี่ย ปึ๊บหนึ่ง สอง สองเองหน่อยเวนสองสองหน่อยสัก <laughs> นี่แน่ ดึบดึบ โอ้โหสุดยอดยอดเลือดนิ้วเลือดให้เราเต็มแล้ว นะน่าจะต้องดูของด้วยว่าของผมได้ใส่เป็นอะไร นะ เฮ้ยยากเย็นยังว่า ดึบ ดึบ โอ้โหเวนเอ้ยเดี๋ยวตีตายหาเลยถ้าเกิดไม่มี Thunder Punch นี่ปล่อยแล้วจริงๆนะ ดึบ มันต้องจังซี่นี่มันต้องจังซี่นี่ดูซิเทตัสไม่ใช่ Thunder Punch ขวดธรรมดา อันนี้ท่าฮิวใช่ไหม โอเคถือว่าได้อยู่ดีกว่าตัวนี้เยอะแปลเปลี่ยนไหมตัวเนี้ยช่างแม่งโอเคนะบวก speed ลบ special attack โอเคโอเคโอเค เซลล่าเอาไปเล่น attack ได้อยู่นะฮะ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 โอเคโอเคโยนทิ้งไปแล้วก็เก็บ เซลล่าเวลตัวนี้เก็บไปเก็บผนึกไปเลยนะ แล้วก็ได้ตัวใหม่มาแทนนะฮะ <laughs> ได้นะแนวมันก็คือได้ครับนะ ไปเปิด lucky block ต่อดีกว่าถ้าเกิดมืดแล้วเราก็มีเตียงอยู่แล้วครับเตียงขึ้นที่ครับเปิดแม่งนี่เลยนะ อันนอน อันเนินนะมึงเอามาทำไมอันนั้น เออ อุ้ยฉลามบุกเว้ยเฮ้ยฉลามบุกว่ะทุกคนฉลามบุกว่ะดากอนเลด โอ้แตก ได้ปลามา3ชิ้นเราไม่กินเว้ย นะเฮ้ยลิซาดอนว่ะเฮ้ยได้เกิดไปใช้นี่ผมจับแล้วเนี่ยจริงๆนะโอ้โหแรง อ๋อลืมไปว่ามันเป็นมังกรไปแล้วมังกรมันใช้ท่าอะไรวะดับ นะ โอเคนะลูกสุดท้าย อาหารฉุกเฉินเนี่ยนะอาหารได้ไงนะ นี่กูบวกร้อยจริงดิ นี่คือบวกร้อยเหรอโอ้โหหรือว่าจะได้เทพมาสัก10ตัวอะไรงี้แม่มีเกิดแบบว่า10ตัวไคโอกาลากาดอนเลยจบใน part นี้เลยบอกเลยนะว่าจบเลยนะงั้นนะ <laughs> นะหวังสูงเนี่ยเผื่ออาจจะได้นะฮะแม่ผมก็ว่างๆไง2 part เปิดทีแบบว่า5บล็อก6บล็อกอะไรงี้บ้างนะครับอ่าฮะนะ เปิดบ้างนะ โอเคนะครับนะ part นี้ก็น่าจะจุใจกันแล้วนะมั้งนะเรามีดราก้อนไนท์หรือดราก้อนริวหรือไม่ได้ริวหรืออะไรก็แล้วแต่ Discord ผมเองไม่ต้องพับจอไปไหนแล้วก็ได้เซราโอล่าด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าเลยแล้วกันนะครับนะอยากให้จับตัวอะไรบอกกันได้เลยแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยเลยแล้วกันนะเพื่อเป็นกำลังใจกับตัวผมนั่นนะครับ bye